การใช้เครื่องคิดเลข TI มาหาอนุพันธ์อันดับสูง ตามตัวอย่างข้อที่ 2 ในตัวอย่างข้อที่ 2 Function f(x) คือ 6 คูณกับ sin 5x กำหนด f วงเล็บ x โคลอนเท่ากับ 6 คูณกับ sin 5 คูณ x Function เป็น Function ตรีโกณ ดังนั้นอย่าลืมกำหนดหน่วยวัดมุมให้เป็นเรเดียน หาอนุพันธ์ครั้งที่ 1 Diff ตำแหน่งนี้ใส่ x ในวงเล็บใส่ Function f(x) Diff ครั้งที่ 1 ได้ 30 cos 5x ต่อไปแทนค่า a a ในที่นี้ก็คือ 1.2 เรียกคำสั่งเดิม แล้วกด Ctrl เท่ากับ โดยที่ x เท่ากับ แทนค่า x ด้วย 1.2 ได้คำตอบเป็น 28.805 ต่อไป Diff ครั้งที่ 2 ตำแหน่งนี้ใส่ x ในวงเล็บใส่ f(x) Diff ครั้งที่ 2 ได้ลบ 150 คูณกับ sin 5x แทนค่า x ด้วย 1.2 เรียกคำสั่งเดิม Diff ครั้งที่ 2 มาใช้ต่อนะคะ Control เท่ากับ โดยที่ x เท่ากับ 1.2 ได้คำตอบเป็น 41.912 ต่อไป Diff ครั้งที่ 3 เราอาจจะไปเลือกคำสั่ง Diff ครั้งที่ 2 มา แล้วแก้ให้เป็น Diff ครั้งที่ 3 Diff ครั้งที่ 3 ได้ลบ750 คูณกับ cos 5x แล้วแทนค่า 1.2 เรียกคำสั่ง Diff ครั้งที่ 3 Control เท่ากับ โดยที่ x เท่ากับ 1.2 ข้อนี้ตอบลบ 720.128 ต่อไป Diff ครั้งที่ 4 ได้ 3,750 คูณกับ sin 5x แล้วแทนค่า Control เท่ากับ โดยที่ x เท่ากับ 1.2 ได้คำตอบเป็นลบ 1,047.808